สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมพริกกัน พริกที่สวน อันนี้คือพริกสร้อยไก่ อุ้ยดกมากเลย มันเผ็ดหรือยังนี่เนาะ กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ดกมากเลย ดูต้นเล็กๆก็ดกมากเลย อันนี้พริกเขียว super hot อันนี้พริก super hot มันจะเขียวเข้มเหมือนกับใบมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นที่จริงมันก็ดกอยู่เนาะ ใบมันจะเขียวลูกก็เขียวเข้ม อันนี้ลูกก็จะสีขาวจะมองชัดดี อ่า ลูกมันสีเขียวมันมองไม่ชัดที่จริงมันก็ดกอยู่เนี่ย ดกดีเหมือนกัน โห เดี๋ยวแดงมากเลย เห็นไหมเขาบอกว่าลูกละบาท ดกมากๆค่ะ หน้านี้พริกก็ปลูกง่ายเนาะ ลูกไม่เน่า ต้นเลย พาชมสวนพริกค่ะเพื่อนๆนี่ ดกมากจริงๆ โอ้โหต้นนี้จะต้นจะหักแล้วนี่ โอ้โหต้นนี้จะหักแล้วเนี่ย ยายพิษไม่เอา ไม้มาค้ำมันโอ้โห ดกมากเลย อันนั้นกินเฮาส์ของเราที่ทำเสร็จ นี่เฮาส์โอ้ตะวันรับขอบฟ้าสวยงามมากเลย ตอนเย็นๆเนาะ ตอนเย็นๆมาชมสวน ถ้าวันไหนถ่ายคลิปก็ไม่ได้รดผักอะเพื่อนๆวันไหนถ่ายคลิปเราก็ต้องเสียสละเวลา นี่อยู่กับธรรมชาติ เพลินดี เวลาปลูกผัก ความทุกข์ความโศกก็ ไม่มี ลืมไปชั่วขณะเพลินไปได้ค่ะเพื่อนๆอุ้ยดกดีจังเลย เนี่ย เวลาปลูกแล้วมันมี ดกก็ภูมิใจเนาะ ดกมากเลย ดู โอ้โห น่าภูมิใจมากเลย อันนี้พริกพริกอันนี้ก็เป็นของสอนแดงค่ะ super hot super hot พันนี้ก็จะเป็นสร้อยไก่ นะคะเราปลูกที่สวนนู่นไปสุดโน่นเลย อันนั้นมะเขือค่ะร่องนั้นมะเขือมะเขือมะเขือโอ้โห พี่ทิพย์ปลูกมะเขือเปราะยังไม่มีมะเขือยาว นู่นพริกแปลงนี้ยาวมาก อันนี้ตะไคร้เดี๋ยววันนี้จะเก็บตะไคร้ไปมั่ง อะไรข้ามรั้วมา เก็บตะไคร้ โอ้ยไม่ได้เอามีดมาสงสัยจะหักไม่ได้แล้ว ชมพริกก่อนเพื่อนๆชมพริก นี่มะเขือ เขือ มะเขือเปราะ มีแมงหวี่ขาวบินว่องแว่งว่องแว่งเลย มีแมงหวี่ขาวอยู่ ตอนเย็นตอนเย็น ชมผักตอนเย็น สะออนพริกมาก คนสวน คนดูแลสวนผักค่ะ <laughs> อันนี้พริกอะไรนี่อุ้ย อันนี้พริกทำไมเป็นสีนี้ พริกดำ <laughs> เออมันเป็นสีแปลกดีว่ะ โอ้โหอันนี้ยิ่งดอกใหญ่เลยนี่ สวยงามมากเลย โอ้โห อันนี้เข้มมากเลยสีเข้มๆค่ะเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ Super Hot นั่นแหละนี่ เขาก็ดกดีนะแต่สีเขาเข้มเหมือนใบมัน ก็เลยมองไม่เห็นว่าความดก โอ้โห งามมากงามมาก งามมากเลย ดู ลูกดกๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพี่ทำไมไม่เก็บไปส่งพ่อค้านี่ เนี่ย บอกเนี่ย อ่าเขียวๆอย่างเงี้ย อันนี้ผักกระแยงแต่ก่อนมีเฮาอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเอาตรงเอาตรงนี้ออกแล้ว จะทำความสะอาด ดินตรงนี้เวลาฝนตกมันตอนแรกเราทำเฮา มันยุบไปเพิ่งจะถมดินใหม่มันก็เลยยุบลงไปมันไม่ได้ อยู่แต่ดินตรงนู้นน่ะ ดินตรงที่ทำเฮาน่ะมันโอเคแล้วมันแน่นแล้วค่ะ ปีนี้ไม่ได้ย้ายแล้ว เอาไว้ เอาไว้ให้มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในเฮาก่อน แล้วเราค่อยมาชมกันนะเพื่อนๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ